เบรกภารกิจท่านอ้น อดกินผัดไทยร้านโปรด เตรียมกลับสหรัฐพรุ่งนี้ ท่านอ้นเบรกภารกิจขอพักผ่อนเป็นการส่วนตัว โดยยกเลิกกำหนดการต่างๆ รวมไปถึงอดทานผัดไทยของโปรด และไม่ได้ไปงานเลี้ยงต้อนรับพันโทหญิงลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ต สาวไทยที่เป็นวุฒิสมาชิกสหรัฐอเมริกา เนื่องจากไม่ต้องการเดินทางไปในจุดพลุกพล่านเป็นที่สนใจของผู้คน ได้แต่นั่งคุยกับเพื่อนๆ ที่ตามมาจากสหรัฐ และโทรศัพท์คุยกับเพื่อนในประเทศไทย ในโรงแรมที่พักส่วนกำหนดเดินทางกลับสหรัฐยังเป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม ตามเดิมไม่เปลี่ยนแปลง การเดินทางมาประเทศไทยของท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อปฏิบัติภารกิจส่วนตัว โดยเดินทางมาถึงไทยเมื่อคืนวันที่ เจ็ด สิงหาคม และมีกำหนดอยู่ในประเทศไทยหนึ่งสัปดาห์ ระหว่างพำนักในประเทศไทย ท่านอ้นได้เดินทางเข้ากราบสักการะศาลหลักเมือง สักการะศาลพระพรหมเอราวัณ รวมไปถึงเยี่ยมเด็กๆที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม และนั่งรถตุ๊กๆชมกรุง ทำให้กลายเป็นจุดสนใจของประชาชนคนไทยจำนวนมาก ล่าสุดวันที่ สิบ สิงหาคม ท่านอ้นได้ไปทำบุญถวายเพลพระและสามเณรที่วัดยานนาวา เขตสาทร กรุงเทพมหานคร และเข้ากราบสักการะพระบรมราชสรีรังคาร พระอัยกา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสักการะอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร สักการะพระไพรีพินาศ ที่วัดบวรนิเวศวิหาร พร้อมเข้าเยี่ยมตำหนักที่เคยเป็นสถานที่พำนัก ขณะมาบวชเณรเมื่ออายุได้ สิบเอ็ด ปีที่วัดบวร โดยมีกลุ่มคนทั่วไปพากันมาติดตามท่านอ้นจำนวนมากสำหรับความเคลื่อนไหวของท่านอ้น เมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ท่านอ้นได้เก็บตัวพักผ่อนอยู่ในโรงแรมที่พัก พร้อมยกเลิกกำหนดการที่จะไปในจุดที่มีคนจำนวนมาก เนื่องจากไม่ต้องการให้เป็นที่สนใจของผู้คนมากจนเกินไป โดยในช่วงเช้าได้อยู่ในโรงแรมพร้อมกับเพื่อนๆ ที่ติดตามมาจากประเทศสหรัฐ และได้ติดต่อพูดคุยทางโทรศัพท์กับเพื่อนๆในประเทศไทยขณะเดียวกันในช่วงเที่ยงจะมีการจัดงานเลี้ยงต้อนรับพันโทหญิงลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ธ สมาชิกสภาสหรัฐ ชาวไทยที่เดินทางมาจากสหรัฐ โดยได้จัดงานเลี้ยงที่ห้องอาหารโลโยโอชา ซอยร่มฤดี ถนนสุขุมวิท กรุงเทพ ใกล้กับโรงแรมที่พักของท่านอ้น มีบุคคลวงการเมืองและนักธุรกิจของไทยไปร่วมงานหลายคน และมีคนที่รู้จักกับท่านอ้น ได้เชื้อเชิญให้ท่านอ้นไปร่วมงานเลี้ยงด้วยแต่คนใกล้ชิดแจ้งว่าท่านอ้นติดภารกิจส่วนตัว จึงไม่สามารถเดินทางไปได้ รวมทั้งตัวท่านอ้นเองก็ไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาภายหลังคณะของพันโทหญิงลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ตและผู้ร่วมงานกลับไปแล้ว ท่านอ้นและเพื่อนสนิทได้เดินทางไปรับประทานอาหารที่ร้านโลโยโอชา นั่งคุยกับเพื่อนคนไทยและอเมริกันเป็นเวลาสองชั่วโมง จึงเดินทางกลับมายังโรงแรมที่พัก เนื่องจากมีเพื่อนคนไทยมาขอพบ และมีบุคคลต่างๆพยายามเชิญท่านอ้นไปร่วมงานต่างๆ แต่ท่านอ้นได้ปฏิเสธที่จะไปร่วมงาน นอกเหนือกำหนดการที่วางไว้ แม้กระทั่งจะไปรับประทานอาหารจานโปรดคือผัดไทย ก็ยังหลีกเลี่ยงที่จะไปในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน สำหรับกำหนดการในวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา ของพระอัยยิกา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ท่านอ้นมีกำหนดจะไปถวายพระพร แต่ยังไม่ได้มีกำหนดว่าจะไปถวายพระพรณสถานที่ใด โดยจะเลือกไปแบบเรียบง่าย ก่อนจะเดินทางกลับประเทศสหรัฐอเมริกาในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคมตามกำหนด